สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM กับฮีโร่ Soulstealer นั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์นะครับ กดคนเดียวหรือว่า solo rank นะ เป็น Soulstealer เลนกลางนะครับ หรือว่า mid lane นั่นเอง ผมเล่นเป็นโซติลวันนี้น่าจะเล่นเป็น carry นะฮะ แต่ว่ายืนกลางไปก่อนแล้วกัน
Okay.
โซติลมันเป็นตัวหนึ่งที่ต้องแบบ ลาด creep แม่นๆหน่อยครับผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้สนใจเรื่อง creep สักเท่าไหร่ถ้าเล่นเป็น CM นะ แต่ช่วงนี้ก็ไปเล่น Dota แล้วครับ หาอะไรใหม่ๆดีกว่า ชอบแนว MOBA ฮะ ช่วงนี้เรายังตีเขาไม่ค่อยเจ็บ ผมอาจจะพูดแบบไม่ชัดบ้างนะครับ เหล็กหลุดเหล็กดัดฟันผมหลุด มันเป็นปวดๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอ เราเริ่มมี damage ก็เริ่มลาด creep ง่ายขึ้นนะครับ ผมเน้นเป็นหนึ่งแหละ เพราะว่า skill หนึ่งมัน damage แรงมาก
First one in.
เขาโมโหผมเหรอวะ อยู่เขาก็พุ่งใส่ผมในป้อมเลย ตะกี้เราได้ first ใช่ไหม หรือว่าเสียวะ น่าจะเสียมั้ง อ๋อ ได้ first ครับ
ศัตรูหายไป
mana พอ skill หนึ่งเฉย เมื่อกี้ผม skill หนึ่งไม่โดนเนี่ย จริงๆถอยก็รอดนะเนี่ย บ้าสดไปหน่อย อันนี้ผมซื้อเพื่อเอา stack นะครับ ไม่มีอะไรมาก คือถ้าเราตาย skill สองมันจะหายไปนะฮะ หายไปเยอะมากนะครับ1/3เลยมั้ง
โจมตี
อ๋อไม่ใช่1/3นะครึ่งต่อครึ่งนะครับ อธิบายผิดยังไงขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมก็จำรายละเอียดบางทีไม่ค่อยได้
ศัตรูหายไป
แดมเลเวล6แล้ว ทีนี้เขาน่าจะกล้าแลกกับเราแล้วแหละเพราะว่าเขามี ulti ผมไม่ได้เน้น ulti ด้วยไม่ได้อัพมาอีก เล่นเป็น carry ผมชอบเน้นเป็นนี่เว้ย1-2อะ ulti ช่วงแรกๆมันใช้ยากครับให้เน้นเป็น1-2ดีกว่า
เอาไม่ skill ช่วยกูหน่อย
ศัตรูหายไป ขอกำลังเสริมหน่อย ศัตรูหายไป
เด็กๆไปน้อง
ขอกำลังเสริมหน่อย
ลาเขาเปรี้ยวอ่ะ ลาตาตะกี้นะครับ ตาที่ผมเล่นบัตรนั่นแหละผมเล่นต่อเลยไง
ระวัง
เกมนี้ผมขึ้นเป็นโกดมาร์ทนะ
ระวัง
ถ้า stream มันวิ่งช้าฮะเดินเกมก็ช้าด้วย แดมมาหรือเปล่าเนี่ย บนแรง2ตัวเหรอ มังกรกับอะไรมังกรกับฟินเนี่ย เพราะว่าแดมน่าจะเข้ากลางว่ะ น่าจะอยู่ขวามือ โอเคฮะไปบนละ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ไม่ไปวะยังป้วนเปี้ยนแถวนี้อยู่ ขอเว็บคลิปกลางก่อนครับ ผมค่อยไป บ้าน ไม่อยากอยู่นานเนี่ยแดมกับแบ็กสมิธเขายังอยู่กลาง แถมรุ่นล่างด้วย
กีเลนไม่อยู่ดันป้อมเลย
Blacksmith Walk
ศัตรูหายไป
ดิดวอนไอ้ดิดวอนผมปะเนี่ย
ศัตรูหายไป
skill หนึ่งมันมี3ระยะนะครับ QWE นี่คือ key ของมันแต่มันมีใกล้กลางไกลนะ
ศัตรูหายไป
หัวหมูทะลวงฟัน บ้า นี่ขนาดนี้นี่มันคนขี้กันวะ
นี่ขจัดปีศาจแล้วเหรอ
Girls.
Three's a crowd, dude.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
ผมพังกลางก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยเข้าป่า ผมกะจะเว็บให้โดนฟินด้วย ไม่โดนว่ะ ขอแล้วกัน
ระวังนะแดมวิ่งขึ้นมาระวังนะถอยกันมากันก่อนแดมวิ่งขึ้นมา
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เดี๋ยวเราค่อยวาร์ปซ้อนล่างก็ได้ฮะถ้าแดมไปล่าง
Yo, your building is getting hit by shit.
ปนเปี้ยนแต่เลนกลางเนาะ เลนอื่นก็มี ไม่พี่ไม่ไปกันอะ บนก็จะแตก แฮนหมดละ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
โอเคครับผมได้กดมาเชิญแล้ว ไอเนี่ยกะว่าจะขึ้นเป็นไฟแบนไงแล้วก็ออกวอล์ก BKB
Not cool, brah.
โอเคฮะป้อมกลางก็จะแตกบนเราดีนายใช่ปะผมนึกว่าเขาดีนายป้อมกลางซะอีก ผมไม่อยากเข้าไปแย่งคลิปป่า รีเจเนเขาฟาร์มอยู่แต่ทีมผมมันแท้งสองอะรีเจเนก็มีของอเมดอนก็มี น่าจะสบาย ได้เรื่อยๆลงไปช่วยล่างก่อน skill มันมี3ระยะไม่แม่นผมก็ไม่ค่อยชัวร์กับ skill นะจริงๆมังกรบินเข้ามากลาง
Four wipeouts in a row.
ทำอะไรไม่ได้ฮะต้องแลก ulti ช่วงแรกมันใช้ยากหน่อยฮะมันต้องหามุมกว่าเขาจะไล่เสร็จอีก ใช้เวลาไล่นี่ก็นานอยู่นะ 1.4 เกือบ 1.5 เกือบ2วิอะ แดมกะจะเข้ากลางอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรเราเล่นเว็บคลิปเสร็จแล้วเราก็ถอย ดิดวอนผมไปแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่มีว้าวอยากลงไปช่วยล่างอยู่
ถอยไป
ขอเว็บคลิปเลนกลางอีกสักรอบแล้วกัน ยังไงก็ยังไงละ น่าจะได้แหละ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เด็กๆไปน้อง
That felt good, didn't it?
Sweet cutback.
Backhanded.
skill หนึ่งลดเลือดตัวเองก็ตายดิครับงี้
ระวัง
ผมขึ้นวอล์กต่อนะครับ วอล์กได้ก็น่าจะ BKB แหละ BKB ก็น่าจะออกเอลเดอร์จอเกาะ เพราะว่า skill 3เราก็ของเรามันลดเกาะด้วยนะครับ skill 3บางทีก็พูดชัดบางทีก็พูดไม่ชัด ปวดฟันด้วยแหละตอนนี้เริ่มปวดแล้ว จริงๆผมไม่อยากเร่งบวกเร่งนี่มากนะครับผมอยากฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มเล่นเรื่อยๆก่อน รอ wind walk อะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ผมโยกบนก่อนแล้วกันรุนล่าง เอาไว้งั้นแหละขี้เกียจไปตัดเดินมาไกลแล้ว ลีเจนแนดักคีปะเนี่ย เรียบร้อยฮะ
ระวัง
ป้อมตีผมมาเรียบร้อย
They got your girls. The juice is Double D's.
ยังไงก็ไม่รอด
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แลกมันไปเลยแล้วกัน ผมว่าตาย ไม่ตาย สวนได้ด้วย
Yo, your building is getting hit by shit.
ค้นหาที่ชัด
Don't hate the player, hate the game.
เราได้วอล์กแล้ว ผมแทนนี่แล้วกันบล็อกเอจิ
Double D's.
ผมจะตายเอา ไม่ตกใจ คิดว่าถัง นึกว่าเอามาลา
They got your girls.
เลือดผมก็ยังน้อยอยู่ดีว่ะ ผมเล่นเจาะเกาะเลยแล้วกัน จะเกาะสักเลเวลเดียวพอละเดี๋ยวค่อยออกเป็นเอลเดอร์ เห็นวินเห็นวินอะไรเห็นฟินพกหวอนฟ้าผมต้องพกด้วยเลยวะ ลาไม่น่ามีเกิดปะ ผมก็ไม่ชัวร์นะตรงเนี้ย
The juice is loose.
ผมแก้วอนของแดมก่อนผมจำได้ว่าเขาปากหวอนส้มไอ้หวอนส้มตรงนี้
Regeneration. The Hellborn have destroyed a Legion Tower. What's my name?
มันลึกไปผมก็ไม่อยากเข้า เข้าไปตายอ่ะ มันลึกไป ของมันต้องมีครับเอลเดอร์เนี่ย ขาดไม่ได้
Double damage.
เสียดายตรงที่ว่าเราไม่มี BKB อะ ถ้ามีน่าจะดีกว่านี้นะ ผมรอดูล่างก่อน เผื่อล่างเขาโดน โรบอกใหญ่ด้วย
Nemesis.
มันโดนฟินซูม จบเลย
ระวัง
หมาก็หมา สาวอย่างเดียวจังหวะนี้
Say my name.
เก็บเร็วอีกปะเนี่ย นี่ตังผมจะ 3,000 แล้วนี่หว่าขึ้นเกนจูดีกว่า ไม่เอาให้มันเต็มอ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แบ็กซิมินี่แคนนุกนิกนี่ว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ลาไม่มีเกิดผมว่าได้ฮาวลงมาฆ่าลาเว้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ห่วนตรงนี้แล้วกันเผื่อ เขาปัก กลางถนน ไม่มาตีของก็ได้วะ ผมเล่นเรื่อยๆแล้วกันครับถ้าเขาไม่นี่นะ แอคก็ออกไอแบนโอ้โห สุดจัด อันนี้โดนละ อามาดอนผมโดนละ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เมื่อกี้ลุงนี้ไล่ตีให้มันจบๆดีกว่าแต่มีแค่ทีเดียวเอง
ระวัง
หว่อนฟ้าตรงนี้ผมจำได้ว่าผมปักหว่อนฟ้าไป โซนป่าได้ปะวะ ว่าลาเอาคีปเว้ย ถ้าใช่นะ ไม่ใช่วะ
Regeneration.
มาต่อเปล่า
More money, more problems.
ต้องตีสโลว์ก่อนให้เขาตกใจ
Spank that monkey.
ระวัง
นี่แค่เจาะเกาะเลเวลเดียวเองนะเนี่ย ถ้าเลเวล3นี่จะขนาดไหนเนี่ย
Illusion.
หาเจาะเกาะมันเลเวล3แล้วกัน
Three's a crowd, dude.
ผมโยกกลางแล้วกันน่าจะตีบ้านแป๊บเดียว ฟินอยู่ว่ะ
One bad mother.
ได้ป้อมล่าง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เดี๋ยวผมขอตีกลางดีกว่า
Pimpin' is easy. I like it when they call me Big Papa.
โอเคฮะสำหรับเกมนี้ก็จบ ลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับ
They got your girl. Don't hate the player,
อย่าลืมช่วยกันนะครับกด
hate the game has been destroyed.
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ
A Legion barracks has been destroyed.
แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามแฟนเพจกันนะครับ ผิดพลาดยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บายครับผม
Bling bling.